นี่มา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 นี่ วันนี้นะผมก็จะพาทุกคนไปรีวิวห้องดร๊ากอายนะที่ผมทำใหม่ทำบ้านใหม่นะแล้วก็ห้องใหม่เป็นห้องอะไหล่แต่งนี่เป็นไงสุดไหม อันนี้เป็นเครื่องเงาดร๊ากอายนะแล้วก็เสื้อแล้วก็รถแล้วก็พื้นซิ่งแล้วก็จะเป็นห้องวินเทจอีกห้องนึงนะถ้าใครอยากดูคลิปนี้ก็ไปดูรีวิวกันดีกว่าไปชมคลิปรีวิวบ้านดร๊ากอายไป
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะวันนี้ก็พบกับผมดร๊ากอาย Channel วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา รีวิวห้องที่เสร็จแล้วก็ห้องจอดรถแล้วก็อะไรต่างๆเนาะโอเคเดี๋ยวมาดู ก็คือห้องแบบเป็นสีคุมโทนเนาะเป็นสีเทาๆอ่ะแล้วก็มีกระจกตรงนี้ แล้วก็ทำเป็นห้องแอร์นะครับนี้ก็ใช้งบประมาณกี่หมื่นได้ ก็ไม่รู้นะพื้นเนี่ยแค่พื้นนะบอกเลยว่า 3,000 ใช่ไหม3 คูณ 4ใช่ไปประมาณ3กล่อง3กล่องเลยนะกล่องละ800อ่ะดูพื้น จะเป็นสติกเกอร์นะครับที่จริงก็มีกระเบื้องอยู่หรอกแต่ว่ามันไม่สวยไงมันไม่คุมโทนแล้วก็ที่นอน ก็โล่งๆหน่อยก็ไม่มีอะไรมากโซนนี้เป็นโซนโต๊ะคอม ที่เราแบบ ไว้ทำงานเนาะ
เหรอ
ใช่ทำงานส่วนตรงนี้ถามว่ามันรกจังเลยก็คือแบบผมสั่งโต๊ะไปแล้วแต่ว่าโต๊ะยังไม่มาส่งไว้ก็จะประมาณนี้เลยอันนี้ก็ ยังไม่เก็บนะยังไม่เก็บเดี๋ยวผมจะทำแบบติดไฟด้วยจะมีไฟด้วยเดี๋ยวห้ามไฟมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกัน โอเคเดี๋ยวไปดูห้องนู้นดีกว่าเนาะห้องนี้ก็ไม่มีอะไรคอมก็ ธรรมดานะเนี่ย เนี่ยใช้ธรรมดานะคอมก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะเอาไว้เล่นเกมบ้างนะแต่ไม่พูดหรอกใช่ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูเนี่ยเอาไว้ทำงาน YouTube ใช่อันนี้ก็จะเป็นประตูแล้วก็มีอีกประตู <laughs> 2ประตูอะทุกคนปิดไว้ประหยัดแอร์ ใช่ มาห้องนี้ ผมพาห้องนี้ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งที่ผมจะเอาไว้แบบขายพวกอะไหล่แต่งเนาะอย่างเช่นเนี้ยเห็นไหม ลงๆอย่างเงี้ยยังไม่เก็บก็คือมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์เว้ยแต่ว่าโซนนี้ผมทำเสร็จแล้วนิดนึงแต่ว่าพื้นก็ยังไม่สะอาดเท่าไหร่เป็นไง กระเบื้องซิ่งอีกแล้วคุมโทนนะอันนี้ก็จะเป็นโซนน้ำยาแต่ว่าเนี่ยที่จริงโต๊ะแบบนี้ผมสั่งอีกนะแต่ยังไม่มาส่งเว้ย รถทำไมถึงเอาเข้ามาเหรอเพราะว่า เอามาจอดเท่ๆอ่ะทุกคนมันเป็นพื้นลายซิ่งเนาะที่จริงด้านนอกก็มีนะเดี๋ยวไปรีวิวด้านนอกแล้วเผื่อแบบใครแบบเพิ่งมาดูดร๊ากอายเนาะใช่ส่วนอันนี้จะเป็น3ห้องเรียงนะห้องนี้ห้องนี้แล้วก็อันนี้ยังไม่ออกนะตรงเนี้ย สวยดี ใช่ประมาณนี้แหละ พื้นนะพื้นผมใช้งบไปประมาณ เท่าไหร่เธอ 2,000 หรือเปล่า ไม่รู้จำไม่ได้นะพวกอะไรแต่ว่า อัปเดตเรื่อยๆเนาะห้องมันจะเป็นสีไม่รู้นี่ เป็นสีเทานะครับสีเทาเข้มเราไปเรียกสีอะไรนี่ผมทาตรงเนี้ยเห็นไหมขอบยังไม่เก็บเลยก็คือมันยังไม่เสร็จอ่ะใช่ห้องนี้จะเป็นห้องกันยุงนะครับแต่ว่าไม่มีแอร์ใช้เป็นพัดลมนี่เห็นไหม ใส่ตะแกรงกันยุงแล้วก็มีเสื้อ แล้วก็มีน้ำยาดร๊ากอายเสื้อ V1 V2 V3 เปิดจองไหม
ตอนนี้เปิดจองเสื้อ V1 กับ
เปิดจอง
V2 อยู่
ตัวนี้ก็คือ
ตอนนี้มีพร้อมส่ง
พร้อมส่ง
ตอนนี้เหลือน้อยแล้วประมาณ10 กว่าตัว
ใช่ที่จริงตัวนี้ก็มีพร้อมส่งพร้อมส่งพร้อมส่งแต่ว่าเปิดจองรับเพิ่มเนาะใครสนใจก็สามารถสั่งได้ที่ Facebook ขึ้นมาทุกคนส่วนน้ำยาผมส่งทุกอาทิตย์นะอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าส่งทุกอาทิตย์จริงๆนี่น้ำยาเคลือบเงาดร๊ากอายเดี๋ยวดูความเงาแล้วกันอันนี้เพิ่งเช็ดมาแต่ว่ารถไม่ได้ล้าง เนี่ยดูความฉ่ำๆเฮ้ยไกลเกินนี่ดูล้อดูล้อ ดูล้อรถไม่ได้ล้างนะก็ดูได้นะแต่ว่าผมเคลือบแค่ เคลือบเงาดร๊ากอายอุ้ยอุ้ยล้ม เกือบแล้ว ก็ประมาณนี้แหละก็มีอะไรมากส่วนน้ำยาถามว่ามีเยอะกว่านี้ไหมผมมีเยอะนะสั่งมาแบบเป็นแบบผลิตมาเยอะใครสนใจก็สั่งได้เรื่อยๆนะครับสำหรับเคลือบเงาดร๊ากอายใช่ก็ประมาณนี้เลยถ้าใครอยากรู้งบนะก็ ช่วยคอมเมนต์มาแล้วกันวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูรถแล้วกัน เป็นรถที่ผมไม่ค่อยได้อัปเดตอ่ะมาดูสาเหตุแล้วกัน นี่คันนี้ ดูเบาะ จอดเถอะเลยก็คือมันรอเครื่องไงรอเครื่องนานตอนนี้ผมสั่งเป็นสเต็ป อะไรไม่บอกแล้วกันเป็นสเต็ป53หรือเปล่า125นะคันนี้เป็นหัวเถิกไม่ใช่หัวเถิกดิเป็นบังลมเนี่ยคันนี้ ใช่เป็นบังลมจอดไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะเก็บอีกครั้งคันนี้เป็น57ฟังเสียงไหม จอดนานนะคันนี้ดูสภาพ อุ้ย เจ็บตีนแล้วเนี่ย ประมาณนี้แหละเป็นหัวเถิก57แต่ว่าเครื่องจบนะแต่สภาพผมสับ คันนี้ไปสั่งอันนั้นราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ 18,000 19,000 ใครสนใจก็ลองทักมาแล้วกันอยู่โซนนี้นะแนะนำให้เป็นโซนนี้โซนนั้นเมือง ส่วน KR นะ เป็นไง จอดนานเลยก็ตั้งแต่ทำบ้านมาก็ไม่ได้ขี่นะว่ามันไม่ติดเลยมันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนดูมันมีน้ำมันไหลด้วย เนี่ยน้ำมันอะไรไม่รู้อะเต็มพื้นเลย เดี๋ยวค่อยไปไล่ให้มันจบนะคันเนี้ยผมว่าจะทำเป็น ไล่สายไฟไล่เสื้อไล่ปอกเนาะประมาณนี้แหละ ส่วนคันนี้เบล มันติดนะแต่ไม่ได้ขี่อ่ะ ไม่ได้ว่างขี่เนาะ ประมาณนี้แหละส่วนพื้นก็มีพื้นสิ่งเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดต่างๆส่วนท่อก็ยังไม่ปล่อยยังไม่ว่างปล่อยอ่ะทำบ้านอยู่ ตีนเลอะแล้วเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเพราะว่าไม่มีคลิปลงแล้วว่ารถยังไม่ทำแล้วตอนนี้เอารถไปไล่ที่ร้านช่างโจนะเป็นแบบ บักทองไล่สเต็ปใหม่นะเป็น53แต่ว่าทำเป็นแบบ ยังไงอ่ะมันยำมาเยอะอ่ะมันช้ำด้านในเนาะก็เลยแบบฟิตด้านในใหม่ก็นั่นแหละทำไป ทำใหม่หมดเลยอ่ะใส่แคมใหม่อะไรใหม่ท่อใหม่ รอชมนะว่าตอนนี้มีท่อใหม่ที่เขาบอกว่าแรงไงจัดมาแล้วโอเคร้อนไปห้องนี้ดีกว่า เอาจริงนะคือ ประตูยังไม่เสร็จเหมือนกันดูสภาพเก็บตอนนี้ก็ติดแอร์ไปเนาะติดแอร์ไปเราไม่รู้นะว่าค่าแอร์ค่าไฟมันจะหมดเท่าไหร่เพราะว่า เพิ่งเคยติด ไม่รู้ว่าค่าไฟจะเท่าไหร่นะปกติก็จ่าย300ถ้าติดแอร์เข้าไปก็บางคนก็บอกว่า1,000ขึ้น2,000แพงอะไรก็แค่เปิดแอร์เดี๋ยวมาดูกันว่าจะค่าไฟเท่าไหร่ โอเคก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ให้รีวิวอะไรอีก เสาไหม <laughs> โอเคเสาโอเคไม่มีอะไรมากก็หมดแล้ว รีวิวตะกล้องแล้วกันนี่ตะกล้องหน้าสมๆนะครับตะกล้อง เดี๋ยวมาดูผ้าม่านดีกว่าเผื่อคนแบบอยากติดผ้าม่านเนาะ สาเหตุที่ติดผ้าม่านนะเพราะว่าแอร์ไงเพราะว่ามีคนบอกว่าเนี่ยดูประตูมันจะมีช่องด้านบนเนี่ยมันมีช่องถ้าเราเอาผ้าม่านปิดใช่ปะ ปึ๊บมันก็จะประหยัดแอร์ได้อีกระดับหนึ่งผมก็ทำการปิดตรงนี้ปิดตรงนี้แล้วก็ปิดแสงด้วยมันจะมีแสงเข้ามานะเราก็ปิด ปึ๊บแล้วก็ปิดตรงนี้ เป็นไง ผ้าม่านนะผมไม่ถามนะแถวบ้านอ่ะแพงนะผืนประมาณเนี้ย900หรือเปล่าใช่ไหม
อืม
แต่ว่ายาวกว่านี้ไม่รู้อะแต่ว่ามันน่าจะยาวกว่านี้นะอันนี้ผมสั่งใน Shopee นะครับเนี่ยผมสั่งใน Shopee แล้วก็ติดเองเลย ประมาณนี้มันจะมีขาจับดูใกล้ๆแล้วกันเผื่อคนแบบอยากได้ผ้าม่านเนาะเป็นสีคุมโทนนะครับสีอะไรไม่รู้อะสีเทาเข้มหรือเปล่า ประมาณนั้นก็ แขนมาตรงนี้จะเป็นข้อต่อนะเนี่ยเห็นไหมเป็นข้อต่อเหมือนก๊อกน้ำอ่ะใช่ก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ติดมา โอเคก็ประมาณนี้ส่วนสายไฟตัวนี้นะอันนี้ไม่ใช่สายไฟนะเป็นสายแลนไว้ต่อเน็ตจาก Wi-Fi เนาะ ใช่ก็ประมาณนี้อันนี้ก็ปลั๊กไฟผมก็เอารอบห้องเลย ให้ช่างทำฝ้าเนี่ยเห็นไหมฝ้าอันนี้จะเป็นฝ้าหลุมแต่ว่าไม่ใช่ฝ้า เขาเรียกว่าฝ้าหลบไฟหรือเปล่าแต่อันนี้เป็นฝ้าหลุมเพราะฝ้าหลบไฟมันจะเป็นมีช่องเข้าไปอีกมันจะลึกลับหน่อยแต่ว่าสายไฟแล้วมันจะสวยไม่เห็นไฟนะเห็นแค่แสงไฟอ่ะ แต่ตอนนี้มันน่าจะเห็นไฟแบบเป็นลูกเลยแหละเดี๋ยวถ้าใครอยากดูก็ช่วยคอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวผมจะทำห้อง แต่งห้องคุมโทนนะใครอยากดูก็คอมเมนต์เดี๋ยวจัดให้ ไฟก็จะเป็นไฟ2สวิตช์นะครับสวิตช์แรกก็จะเป็นสวิตช์ไฟหลุมนี่ไฟเล็กเขาเรียกไฟหลุมตัวนี้ประมาณกี่วัตต์วะ
12
12เหรอ4หลอดก็ประมาณนั้นแหละ48ตรงโอ้ยมืดเลย <laughs> ตรงกลางก็จะเป็นไฟ ไฟเขาเรียกว่าไฟอะไรไฟอุ่นๆเนาะไฟสว่างนิดๆถ้าเปิดหมดก็สว่างหมดประมาณนี้ ใช่ไม่มีอะไรมากแล้วก็มีที่อันนี้ก็ของแฟน นี่ล่าสุดเพิ่งไปจัดอันนี้มา13แต่ว่า14จะออกแล้วนะอันนี้เป็น13อันนี้เป็น13 Max แล้วก็มีอะไรเนี่ยขายไหมเนี่ย
อืม
iPhone อะไร iPhone 6แล้วก็มี
อืม
iPad แล้วก็มีอะไรเมาส์เพิ่งซื้อมานะเนี่ย สีสวยอ๋อไปเปิดทำไมโกดังนะ <laughs> แล้วก็อันนี้ เสียงแต๊กแต๊กเป็นจะเล่นเกมนะครับถ้าใครอยากเล่นเกมก็คอมเมนต์แล้วกัน ถ้าถามว่าผมเล่นเกมอะไรก็รีวิวไหม
ไม่
ไม่อ่ะ ผมไม่เล่น Free Fire ผมไม่เล่น ROV ก็เล่นนิดหน่อยเล่นกับแฟนแต่ว่าไม่เล่นแบบจริงจังนะเอาไว้แบบดวลกันวะเนี้ยไม่ต้องถามมาดวลนะปกติแล้วพี่เล่นเกม
เหรอ
Free Fire ROV ไหมไม่เล่น ก็ส่วนมากจะเล่นเวลาตอนที่แบบว่างๆเล่นกับแฟนวะเนี้ย ก็มีอะไรแล้วอันนี้ก็เป็นเสื้อ ที่ยิงเอาไปแขวนนู่นแต่ว่าสีดำมาดูสีดำแล้วกันเผื่อใครแบบอยากได้เนาะ ตัวนี้จะประมาณ300เท่าไหร่รวมส่ง
390รวม
ปลายทางนะย้ำมาปลายทางตัวเนี้ย
รับเอง350
ประมาณนี้สวยไหมเป็นซากุระด้านหลังคือบอกเลยว่าสวย ใช่สนใจสั่งได้พร้อมส่ง มีของพร้อมส่งนะบอกเลยวัยรุ่น ต้องจัดแล้ว มี 3B แล้ว V4 ก็กำลังออกแบบนะครับ V4 บอกเลยว่าไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนอีกหลายเดือนอยู่
เด็กๆบอกว่ารอ V4 แล้ว
V4 หรือ V5 วะ V4 เนาะ
ใช่
ก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบนะอยากให้รีวิวอะไรอีกก็ถ้าใครอยากให้อัปเดตห้องอีกก็ฝากคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะจัดให้เรื่อยๆตอนนี้ก็ ค่อยๆทำห้องไปเนาะเดี๋ยวคลิปรถเดี๋ยวมาแน่นอนจัดเต็มแน่นอนตอนนี้กำลังไล่ดีมชิงเป็นรถแข่งเลยนะดีมชิงอ่ะบางท้องเผือกก็ทำเป็นรถดันโลที่แบบ ฟื้นใหม่อ่ะเขาบอกว่าอะไรมันยำเอ้ยไม่ใช่มันยำมันช้ำด้านในอ่ะเวลาผมถ่ายคลิปแล้วผมกระชากเล่นแรงๆนะผมก็ทำการ เปลี่ยนลูกปืนด้านในใหม่อะไรที่มันช้ำๆก็เปลี่ยนใหม่อ่ะก็ไปแล้วใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มีอะไรก็คอมเมนต์ไปแล้วจุ๊บ ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะทุกคนไปแล้วไป ไปไหนไม่รู้หากินข้าวดิ <laughs> หิวข้าวแล้ว